สวัสดีครับเพื่อนๆนี่คือฝูงไก่ต๊อกบ้านเรานะครับ ที่ฟาร์มหฤทัยฟาร์มนะครับ ช่วงนี้ไก่ต๊อกก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วนะครับกำลังผสมพันธุ์กันแล้ว กำลังเดือนหน้าก็เริ่มจะไข่ให้ผลผลิตไข่ได้เยอะขึ้นนะครับ นี่คือบางส่วนนะครับ บางส่วนก็อยู่ในป่าออกไปหากินหญ้านะครับ ให้อาหารเช้าแล้ว ออกไปหาเล่น หากินหญ้าหากินแมลงนะครับ โน่นมาแล้ว เราเลี้ยงในที่นี้ก็ประมาณ เกือบพันตัวนะครับ ไก่ต๊อก ที่หฤทัยฟาร์มนะครับ ค้นหาพิกัดได้ใน Google Map ไก่งวงเกชา ก็จะเห็นที่ตั้งเรานะครับของเรา บรรยากาศตอนเช้าวันนี้อากาศดีนะครับ ก็กระจัดกระจายกันอยู่นะครับหาเล่น พื้นที่ที่เราเลี้ยงก็อยู่ ห่างจากแหล่งชุมชนประมาณ 3-4 กิโลเมตร อยู่กลางป่าอ้อยนะครับ บรรยากาศ ที่ฟาร์มของเราครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมทาง Facebook ทาง TikTok และทาง YouTube ครับ ชื่อเดียวกันนะครับ ไก่งวงเกชาครับ ครับ สวัสดีครับ